ชันโรงหรือผึ้งจิ๋วเป็นแมลงสังคม หมายถึงแมลงที่อยู่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ มีการแบ่งวรรณะและไม่มีเหล็กใน
หากถูกก่อกวนก็จะแค่ตอมให้รู้สึกรำคาญ หรือแค่กัดแต่ไม่ต่อย และไม่มีพิษให้เจ็บปวดเหมือนผึ้ง
ชันโรงเป็นแมลงที่ช่วยผสมเกสรในสวนผลไม้และพืชผักตามธรรมชาติ บ่งบอกถึงความสมบูรณ์ของธรรมชาติได้เป็นอย่างดี ถ้ามีชันโรงอาศัยอยู่มาก แสดงว่าบริเวณนั้นจะมีสภาพแวดล้อมที่ดีไม่มีสารเคมีใดๆและมีความปลอดภัย การเลี้ยงชันโรงจึงเป็นอีกทางเลือกที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้
สวัสดีครับผมชื่อนายดำรงศิลป์เมืองชื่น เป็นเจ้าของแปลงศูนย์เรียนรู้เครือข่ายกลุ่มแปลงใหญ่ผึ้งชันโรงตำบลบวกค้าง และเป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้เลี้ยงผึ้งโพรงหรือผึ้งโกนบ้านช่างเพียน ปัจจุบันมีการเลี้ยงผึ้งโพรงและชันโรงกว่า 320 กล่อง มีการผลิตน้ำผึ้งชันโรงและน้ำผึ้งโพรงจำหน่ายเป็นขวดและทำกล่องชันโรงพร้อมแม่พันธุ์
ศูนย์เรียนรู้เครือข่ายกลุ่มแปลงใหญ่ผึ้งชันโรงตำบลบวกค้างมีการทำกล่องชันโรงเพราะแม่พันธุ์ขายในราคากล่องละ 1,800 บาท ส่วนกล่องชันโรงเปล่าขายในราคากล่องละ 250 บาท และสามารถสั่งทำกล่องชันโรงได้หลายแบบตามที่ต้องการได้ครับ
ชันโรงเลี้ยงได้ประมาณ 1 ปี จึงจะสามารถเก็บน้ำผึ้งได้ปริมาณเริ่มต้นที่ 100 ซีซีขึ้นไป ถ้าความสมบูรณ์ของอาหารดีตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นไปก็สามารถเก็บน้ำผึ้งได้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของอาหารในพื้นที่ การเก็บน้ำผึ้งชันโรงคนเก็บน้ำผึ้งต้องใส่ชุดสีสว่างเนื้อผ้ามันและใส่หมวกคลุมผมโดยเริ่มจากเปิดกล่องและใช้ส้อมเขี่ยถ้วยน้ำหวานให้แตก จากนั้นกรองด้วยผ้าใยบัว หลังจากนั้นบรรจุใส่ขวดแก้ว โดยใช้เฉพาะขวดแก้วเท่านั้นเนื่องจาก น้ำผึ้งชันโรงมีรสชาติเปรี้ยวผสมหวาน มีความเป็นกรด จึงไม่สามารถใส่ขวดพลาสติกได้
น้ำผึ้งชันโรงสดปริมาณ 250 ซีซี ราคา 500 บาท ปริมาณ 45 ซีซี ราคา 100 บาท โพรโพลิส ราคา 2,000 บาทต่อกิโลกรัม สเปรย์โพรโพลิสปริมาณ 30 ซีซี ราคา 100 บาท น้ำผึ้งโพรงปริมาณ 750 ซีซี ราคา 300 บาท น้ำผึ้งชันโรงพร้อมดื่มขวดละ 20 บาท ทางศูนย์มีการจำหน่ายสินค้าผ่านทางระบบออนไลน์อาทิเช่น Facebook และ LINE
การเลี้ยงผึ้งชันโรงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในอาชีพของเกษตรกรที่สามารถทำได้และสามารถสร้างรายได้ ช่วยเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรช่วยให้ไม้ผลติดผลได้ดีและปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม เกษตรกรท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์เรียนรู้เครือข่ายกลุ่มแปลงใหญ่ผึ้งชันโรงตำบลบวกค้าง